น้ำมะขามเปียก น้ำปลา ผงชูรส เกลือเทศ ใส่ สวัสดีครับ ผมหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง พาพี่น้องกินส้มตำลาวนะครับ ส้มตำลาวกับ ตำใส่ปลาร้า ซื่อๆนะครับบ่มีปูบ่มี นั่น บ่แม่นส้มตำปูปลาร้าครับเป็นส้มตำปลาร้าซื่อ ตำลาวครับ ครับ กินแกงกับผักกาดขาวคือเก่าครับแล้วก็มี แคบหมู กุนเชียงทอดครับนี่ครับ กุนเชียงทอดของเรา ส้มตำลาว อืมพี่น้อง อืม อืม กินเลยครับ บ่หลายอย่างพี่น้องเอ้ย กล้องก็ เป็นน้ำแสงแดด คันแสงแดด จ้าโพดกับบ่เบิ่งบ่รู้เรื่องเลย ก็เลยนั่งบังไว้ซินี่ อืมผักกาดขาว อืม มาเด้อพี่น้อง กินส้มตำนำกันครับ ส้มตำลาว สไตล์หนุ่มอ๊อบคนก้นครัว อืมตอนกุนเชียงตอนนี้ไง อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม เฮ็ดงานเป็นไง ตำมะกอ กินตอนเที่ยงนี่มันแซ่บหลายพี่น้อง อืม แคบหมูกรอบๆ อืม มา ส้มตำลาวไง ส้มตำลาวแต่ว่ารสชาติบ่ลาวครับ อืม อืมสุดยอดพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินส้มตำน้ำนมครับ อืม คำยังไง อืม กุนเชียงตอนไหน เอาพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ หนุ่มอ๊อบคนก้นครัวกัน โอ้ยเผ็ด ลาพี่แล้วน้องไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าวันใดเข้ามาแล้ว มักกะ กดติดตาม กด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้หนุ่มอ๊อบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ